เลือกนาฬิกาข้อมือและสีที่เหมาะสมกับทุกวันเกิด ช่วยให้หมุนเงินหมุนทองเข้ามารัวๆสำหรับวันจันทร์ สีนาฬิกาที่เหมาะกับคุณ คือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีขาว สีเหลือง และสีทอง ส่วนสีต้องห้ามได้แก่ สีแดง วันอังคาร สีที่เหมาะสมกับคุณได้แก่ สีน้ำเงิน สีเงิน ส่วนสีต้องห้ามได้แก่ สีขาว สีเหลือง และสีครีม วันพุธกลางวัน สีที่เหมาะสมกับคุณได้แก่ สีเขียว สีเทา สีฟ้า สีม่วง และสีดำ ส่วนสีต้องห้ามได้แก่ สีชมพู วันพุธกลางคืน สีที่เหมาะสมได้แก่ สีเหลือง สีแดง สีชมพู สีฟ้า และสีน้ำเงิน ส่วนสีต้องห้ามได้แก่ สีส้ม และสีน้ำตาล วันพฤหัส สีที่เหมาะสมกับคุณได้แก่ สีทอง สีส้ม และสีน้ำตาล ส่วนสีต้องห้ามได้แก่ สีม่วง และสีเทาอ่อน วันศุกร์ สีที่เหมาะสมกับคุณได้แก่ สีขาว สีชมพู สีฟ้า สีน้ำเงิน ส่วนสีต้องห้ามได้แก่ สีดำ วันเสาร์ สีที่เหมาะสมกับคุณได้แก่ สีดำ สีเทา ส่วนสีต้องห้ามได้แก่ สีเขียว วันอาทิตย์ สีที่เหมาะสมกับคุณได้แก่ สีขาว สีทอง สีเงิน สีต้องห้ามได้แก่ สีฟ้า สีน้ำเงิน และสีกรมท่า และนี่ก็คือสีของนาฬิกาข้อมือที่เหมาะสมกับทุกวันเกิด ช่วยให้คุณหมุนเงินหมุนทองเข้ามารัวๆ